3 เคล็ดลับในการปรับวิธีคิดในการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายให้มีความสุขเนาะเราจะเล่นกีฬาอย่างไรให้มันมีความสุข ให้เรารู้สึก อยากจะทำมัน ให้เรารู้สึกสนุกกับมัน ดังนั้นวันนี้อะค่ะการที่หลายคนเนี่ยเลิกเล่นกีฬาเลิกออกกำลังกาย อาจจะเจอประสบการณ์มีประสบการณ์ที่ไม่ดีหรือแย่ต่อสิ่งที่เคยผ่านมาแล้ว แต่วันนี้เราจะลบความคิดนั้นและมาปรับวิธีคิดใหม่ สิ่งที่จะเป็นเคล็ดลับให้กับทุกคนก็คือ การที่คุณจะต้องรู้จักการตั้งคำถามที่มันจะทำให้ตัวเองไปหลงไหลและมีความสุขกับการออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาทำไมเราต้องมีความทุกข์ ดังนั้นเรากำลังจะหาหนทางสู่ความสุข เมื่อเราถาม why หรือทำไมแล้ว นั่นกำลังจะบอกว่าแล้วทำอย่างไรล่ะ ให้เราเล่นกีฬาแบบมีความสุข แน่นอนสิ่งนี้มันเริ่มจากตัวคุณ อะไรที่มันเป็นความสุข เราก็ต้องเริ่มจากตัวเราวันนี้ จากที่เราเจอสิ่งที่ไม่ดีไม่เป็นไร เรามาเริ่มใหม่ อันแรกคือเราหาสิ่งดีๆ จากกิจกรรมที่เราทำ ว่ามันมีอะไรดีจากสิ่งที่เรากำลังจะเล่นกีฬาชนิดนั้น มันทำให้เราสุขภาพดี ไม่ต้องไปเปลืองค่ารักษาพยาบาล มันทำให้เรารู้สึกมีเวลาทำกิจกรรมกับครอบครัว รู้สึกร่างกายแข็งแรง รู้สึกกระปรี้กระเปร่า คุณรู้สึกอย่างนี้กับกิจกรรมที่คุณได้สัมผัสและทำไหม สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราดูแอบแบบเหมือนไม่มีความหมาย แต่นั่นมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณมีความสุข อันที่สองเมื่อเราเคยแอนตี้กับมันไม่เป็นไร อดีตผ่านไปเรามาเริ่มใหม่ว่า เราก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีๆ ที่มันกำลังจะกระตุ้นให้คุณกระเตื้องอยากที่จะออกกำลังกาย ดังนั้นถ้าคุณกำลังยกตัวเองไปอยู่ในกลุ่มคน ที่เขาชอบออกกำลังกาย เขาชอบเล่นกีฬา คุณก็อาจจะมีความรู้สึกเปลี่ยนใจที่จะไปเล่น เช่นบางคนเนี่ยเซิร์ฟสเก็ตเฮ้ยเล่นไม่เป็นทำไม่เป็นดูยากจัง แต่ถ้าตัวเองไปอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างนั้น มันอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนใจและหลงรักในการเล่นกีฬาและออกกำลังกายก็เป็นได้ คุณก็เป็นหนึ่งในนั้น หาอะไรที่challenge และทำให้ตัวเองรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุข แล้วคุณจะรู้ว่าอ๋อนี่เหรอวิธีการปรับ mindset หรือวิธีคิด อันที่ 3 คือ คุณต้องจัดการให้ ตารางเวลาของคุณมีเรื่องของการออกกำลังกายมาเป็นอันดับต้นๆ หลายคนว่าเคยบอกว่ามักจะ ลงตาราง เวลาในการประชุมทุกแมตช์ของการประชุมคุณใส่หมดเลยใน calendar ของคุณ ยกเว้นในเรื่องของกิจกรรมการออกกำลังกายทำไมคุณไม่เอาสิ่งเหล่านี้ลงไปใน เป็นสิ่งสำคัญอันดับต้นๆของตารางในชีวิตตารางรายวัน ตารางรายสัปดาห์ ตารางรายเดือน หรือตารางรายปี ถ้าคุณให้ค่ากับสิ่งที่มันมีประโยชน์ และมีคุณค่ากับคุณ สิ่งนั้นมันก็จะเติมเต็มและมีประโยชน์กับคุณ สิ่งสำคัญ ถ้ามันสำคัญสำหรับคุณ ถ้าเรื่องสุขภาพมันสำคัญกับคุณ คุณจะทำมัน แน่นอนใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และสามารถ Subscribe ที่ YouTube Channel drvow Sports Expert แล้วพบกัน